คุณลูกค้าโอนสายมาจะสอบถามเรื่องอะไรครับ เป็นคนไทยหรือเปล่า
พูดภาษาไทยได้นิดหน่อยครับ Can you speak English?
คุณลูกค้าจะสอบถาม
Can you speak English? Hello, this is Timothy.
ฮัลโหลครับ
Hello, can you hear me?
ได้ยินไหม คุณลูกค้าโอนสายมาจะสอบถามเรื่องอะไรครับ เป็นคนไทยหรือเปล่า
พูดภาษาไทยได้นิดหน่อยครับ Can you speak English?
คุณลูกค้าจะสอบถาม
Can you speak English? Hello?
ผมฟังไม่ได้
โอ้ไม่ได้โอ้ผมพูดภาษาไทยได้นิดหน่อยครับ พูดภาษาอังกฤษได้ไหม
พูดอะไรก็ไม่รู้ผมฟังไม่ได้ครับเพราะว่าผม
ไม่เข้าใจครับ
ภาษาอังกฤษไม่ได้
Hello, can
พูดเนี่ยพูดภาษาอะไรครับอันนี้เขาเรียกว่าภาษาอะไร
พูด อ๋อพูดภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
ไม่ได้
Oh, can you transfer me?
พูดภาษาไทยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไมครับเห็นไหม
Hello ครับ
ครับได้ยินครับ
Can you connect me with somebody that speaks English, please?
แค่นี้นะครับพอดีผมทำงานอยู่
Hello สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พูดภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อ๋อผมพูดภาษาไทยได้ไม่ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นแค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ พอดีผมทำงานอยู่
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พูดภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อ๋อ